เราก็อยากจะเผยแพร่ให้ทุกคนนะคะทราบถึงเรื่องการจัดงานวันคนพิการสากคนประจําปี2565ซึ่งงานวันคนพิการสากลเนี่ยจริงๆเราจัดเป็นประจําทุกปีเพราะเป็นกิจกรรมที่ทางย n เอ็นนะคะให้ประเทศสมาชิกร้อยกว่า90ประเทศเนี่ยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับสังคม เพราะเรื่องของคนพิการเนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะ,ะช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาเนี่ยในทิศทางที่ไม่ไม่ตรงกับความต้องการของเขาซึ่งแต่ละปีก็จะมีธีมงานนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยธีมงานก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปฏิรูปสู่การพัฒนานะคะ,ะเป็นเรื่องของพลังนวัตกรรมที่สู่โลกที่เข้าถึงได้แล้วก็เป็นธรรมเพราะนั้นสิ่งที่เราจัดในปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรมความเท่าเทียมแล้วก็นวัตกรรม มันจะงปผยออกใเนรูปของคำว,ว่าอีกัซึ่งเป็นทั้งเรื่องของการเสริมการเติมการสร้างนะคะให้เกิดพลังในการที่จะพัฒนาศักยภาพของคนพิการให้คนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียมกับคนที่ไม่พิการค่ะสำหรับในโครงการคลิปหนึ่งที่มาที่ไปยังไงครับที่ไปที่มาก็อย่างที่บอกนะคะว่า UN เอ้ขาก็ได้ให้ตีมเรามาแหละแล้วก็โดยทั่วไปเนี่ย ั่วโลกเขาก็จะจัดก,ก็จะดูว่าแต่ละปีเนี่ยในโลกมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาหรือเป็นโลกเป็นอะไรที่เราจะต้องส่งเสริมให้กับคนพิการซึ่งเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็เรื่องของไอทีเนี่ยก็จะเป็นประเด็นหลักในของปีนี้แล้วมันก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาลเราซึ่งอยากจะให้เป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งมันก็มีมาตรการมีกฎระเบียบอะไรขึ้นมาเยอะในเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็รวมถึงโลกมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ สิ่งที่เป็นปัจจุบันตอนนี้นวัตรกรรมมันก้าวล้ําไปเยอะมากเลยมันมีทั้งนวัตรกรรมที่เป็นรูปแบบของ i อทเป็นเรื่อง AI เป็นอะไรพวกนี้ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ทุกคนไปคิดว่าคนพิการไม่สามารถที่จะทําได้อาจจะมีข้อจํากัดสําหรับคนพิการแต่เราจะนําคนพิการออกมาให้ท่านเห็นว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามถ้าเราให้โอ,อกาสกับคนพิการคนพิการสามารถทําได้นะคะแล้วก็ทําได้ดีด้วยสําหรับทิศทางการกับเครื่องของผู้พิการเนี่ย ปีก็ยุทธศาสตร์ของชาติปี2 5 6 6นหกถึง2570อ็ก็จะ,ะมีเรื่องใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะทำทำทำรูปแบบใหม่เอ้ไม่ใช่ค่ะเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ซึ่งของของของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็มียุทธศาสตร์ที่จะเสริมพลังให้กับคนพิการเราก็ใช้คําว่าอีควอ้อลเหมือนกันค่ะอีควอ้อลอีก็คือ,อ empowerment เราก็อยากจะเสริมพลังให้กับคนพิการซึ่งเขามีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาส เราก็จะมาเสริมให้เขาหรือว่าตัวคิวก็คือ quality of life คุณภาพชีวิตของคนพิการซึ่งจริงๆแล้วคนพิการไทยเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิสวัสดิการตามมาตรา20ที่กําหนดไว้ในกฎหมายแต่หลายๆท่านก็ยังไม่รู้ไอ้ว่าทําไมคนพิการจะต้องไปจดทะเบียนคนพิการทําไมเราจะต้องเอาคนพิการออกมานอกบ้านแต่จริงๆแล้วการที่เอาคนพิการออกมานอกบ้านมาจดทะเบียนเนี่ยมันจะทําให้เขาได้รับสิทธิแล้วก็ได้รับโอกาส ที่จะมาอยู่ในสังคมเป็นการเปิดโอกาสให้สังคมได้รับรู้นะคะาทาให้คุณภาพชีวิตเขาจะได้ปรับเหมือนกับน้องฝ้ายบอกน้องฝ้ายนี่ไม่มีโอกาสได้เรียนกับคนพิการไอ้คนไม่พิการแต่ว่าพอมีโอกาสมาเรียนกับคนไม่พิการในช่วงมัธยมกับช่วงปร,ริญญาทําให้น้องฝ้ายเนี่ยมีความกล้าแล้วก็มีความมีความที่จะทำสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็เรียนรู้จากเพื่อนที่ไม่พิการด้วยแล้วเพื่อนที่ไม่พิการก็จะได้เรียนรู้จากน้องฝ้ายด้วยว่าเฮ้ยคนอย่างน้องฝ้าย ตัวอย่างนะคะขนาดนี้เนี่ยน้องป้าย,ยังทําทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วก็อยากจะให้เขาได้รู้ถึงความสามารถของคนพิการหรือเพราะฉะนั้นตัว U คือ understanding เนี่ยเป็นตัวที่สําคัญที่เราอยากจะบอกกล่าวให้กับคนทุกคนในสังคมเลยได้เข้าใจว่าคนพิการไม่ใช่ว่าเป็นคนที่คือทางท่านสุขชีพเคยบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เป็นคนที่อยู่เฉยๆนะเป็นคนที่สมัยก่อนเราก็จะแบบคนพิการคือเราจะต้องเก็บเอาไว้ในบ้านออกมาข้างนอกบ้านไม่ได้หรอก จะทาให้คนาลาบากแต่จริงๆไม่ใช่ถ้าเราเข้าใจเขาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทําให้เขาโดยเฉพาะยิ่งตัวเองคือ accessibility มันไม่ได้ทําให้เฉพาะคนพิการแต่ทําให้กับคนทุกค,คนในสังคมท่านอาจจะยังไม่คิดว่าไอ้ทางลาดตรงนี้ท่านไม่ได้ใช้ในวันนี้แต่ว่าวันหนึ่งที่ท่านหกลม้มท่านต้องใช้ไม้เท้าท่านเดินขึ้นบันไดไม่ได้ทางลาดก็จําเป็นสําหรับท่านลิฟต์ก็จําเป็นสําหรับท่านหรือไม่วันหนึ่งที่ท่านสูงอายุปไป ท่านก็จะความบกพร่องทางด้านร่างกายมันก็จะเสื่อมถยลงท่านก็จะอาจจะต้องใช้เครื่องเครื่องช่วยฟังนะคะหนุ่มคนหูหนวกตาท่านก็จะเลือนลางก็เหมือนกับคนตาบอดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเราเตรียมตัวแล้วเราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่สเป็นสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับคนทั้งมวลวันนั้นล่ะค่ะทุกคนจะมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็การทํางานเราไม่สามารถจะทําแค่ตัวภาครัฐหรือภาคาสมาคม หรือแม้แต่คนพิการเองได้แต่เราต้องทำร่วมกับทุกภาคส่วนเอกชนประชาชนคนคนเดียวสองคนเราก็ต้องทำงานร่วมกันเพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้ถึงเรื่องของคนพิการแล้วก็จะได้มาเสริมพลังให้กับคนพิการได้มีโอกาสมาอยู่อย่างงี้ค่ะเหมือนน้องฝ้ายน้องฝ้ายก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสใช่ไหมคะ <c oughs> ถ้าน้องฝ้ายไม่ได้รับโอกาสในการมาเรียนมาอ,ออกมาสู่โลกภายนอก <c oughs> น้องฝ้ายก็จะเป็นคนพิการที่อยู่กับบ้านแล้วก็ ไม่ได้มีไรายได้แต่วันนี้น้องฝ้ายมีไรายได้เราก็อยากจะให้คนพิการของเราเหมือนกันค่ะเราเสริมโอกาสให้เขาให้เขามีไรายได้มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะเพราะคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ค่ะน้องฝ้ายครับคุณแม่ความรู้สึกับที่มาว่าแถลงข่าวเป็นไรบ้างคดีใจค่ะดีใจแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้ก็คือเป็นงานแถลงข่าวครั้งแรกของฝ้ายเลยเรารู้สึกว่า อย่างที่หลายๆคนบอกว่าคนพิการนะคะถูกปิดกั้นจากสังคมปกติมาตลอดเลยแต่ว่าพอมาถึงวันนี้อย่างตัวฝ้ายเองอะค่ะฝ้ายต้องบอกก่อนเลยว่าฝ้ายไม่ได้รับโอกาสจากสังคมมาก่อนฝ้ายใช้คําว่ายัางไงดีอะเปิดโอกาสตัวเองให้สังคมเปิดสปอตไลท์ให้สังคมที่แรกฝ้ายอยู่ในจุดที่มืดเลยค่ะเป็นคนพิการที่ไม่มีใครมองเห็นใช่ไหมคะแล้วพอเราเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ยก็เริ่มมีหลายๆคนเนี่ยเข้ามา ช่เราก็รู้สึกว่าสังคมเนี่ยไม่ได้ใจร้ายอย่างที่เราคิด<ช>คือหลายๆคนชอบบอกว่า<ช>คนพิการอยู่ร่วมกับคนปกติไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ฝ้ายรู้สึกว่ามันอยู่ได้มันอยู่ได้มากๆแค่เราเรียนรู้กันละกันแล้วก็นคน<ม>ทั่วไปคนปกติก็อมองคนพิการเป็นคนเท่าเทียมอย่างฝ้ายเนี่ยฝ้ายคิดว่าฝ้ายไม่ได้พิการค<ม>่ะฝ้ายคิดว่าเราเป็นคนปกติทั่วไปนี่แหละแต่แค่ใช้อุปกรณ์เสริม คือทุกคนใช้ขาดเดินฝ้ายใช้วิวแชร์เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดเป็นอย่างนั้นไปมันก็ทําให้เรารู้สึกไม่ขาดแล้วก็ไม่แตกตา่างและอีกอย่างค่ะฝ้ายก็ไม่ได้เอาความพิการของตัวเองะค่ะมามาหากินหรือว่ามาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยฝ้ายก็ใช้ความสามารถแล้วก็ความพฮหาของฝ้ายให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้เรานี่แหละเป็นเด็กปกติคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในสังคมได้เหมือนกันแล้ววันนี้ฝ้ายก็มาเป็นกระบอกเสียงให้ผู้พิการหลายๆท่านนะคะออก ออกมาจากกำแพงตรงนั้นถ้าลายกำแพงตัวเองมาไายเชื่อว,ว่ามีคนพิการหลายๆท่านที่ยังไม่กลา้ายังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านจุดจุดแบบเฮ้ยถ้าเราออกไปคนอื่นจะมองอยังไงถ้าเราออกไปเราจะโดนโดนด่าโดนว่าอย่างไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ทุกคนหลังจากได้ได้ได้มางานนี้แล้วอยากให้ทุกคนผ่านกำแพงแล้วก็อยากให้ก้าวผ่านจุดด้อยของตัวเองออกมาค่ะ ท่านสุพเชษครับสำหรับแนวทางหรือการพัฒนาชีวิตของคนทุกการเนี่ยครับครับมีตั้งเป้าหรือวางแผนยังไงบ้างครับผมว่าเราก็ตั้งเป้าทุกปีนะครเรียนรูเพื่อนน้องๆสื่อมวลชนอย่างนี้ผมว่าตีงานปีนี้ก็จะบอกว่าการปฏิรูปพอคนใช้คำว่าปฏิรูปมันต้องบอกว่าปฏิรูปอะไรเนี่ยครับวันนี้เราเรามีความมีความรู้สึกว่าถ้าปฏิรูปสังคม แบบผสมผสานเพื่อให้เราสามารถเป็นผู้ส่วนของสังคมได้สุพิการก็กจะมีการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผลพิการต้องในคำว่าปฏิรูปต้องไปดูด้วยว่าความพิการนั้นๆต้องการอะไรเช่นวันนี้เลยจะปฏิรูปเพื่อคนปฏิรูปสังคมเพื่อพัฒนาให้คนทั้งมวลคณะบรบอกคนทั้งมวลกับบูรณาการก็จะประใท้ประสานคล้ายๆกัน โดยใช้นวัตรกรรมสู่โลกที่เท่าเทียมวันนี้วันนี้ก็คือสิ่งที่อยากสิ่งที่พวกเราต่อสูอ้มาเพียนเียนน้องๆคือเป็นชดว่าจริงๆประเทศไทยเราไม่ใช่ประเทศล้าหลังอยู่ได้ประหม่ไมตปีสองห้าสามสี่จนถึงวันนี้เราเราเราต้าสู่ทวารที่สี่ก็คือกำลังขึ้นทวารที่สี่เพราะเราใช้กฎหมมาสามสิบเอ็ดปีจากวันที่ผมพิการปีสองสูนถึงวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับแต่จะให้มันมันโดนคนที่ใช้เลยเนี่ยมันยาก การปฏิรูปจะเห็นแล้วว่าพยายามปฏิรูปแล้วก็วันนี้เราใช้เทคโนโลยีหรือวัฒกรรมใหม่ๆเพื่อให้สังคมเข้าใจพวกเราอย่างไรเรียนว่าจริงๆการต่อสู้หรือหาที่ยืนในพิการเนี่ยผมเองนี่พิการนานมากหรือใช้ชีวิตประครอนชีวิตหลังได้เป็นยาไปี่ที่มอรมราคัมภงก็ทํางานอยู่ไม่กี่ปีก็พิการสมัยผู้พิการใหม่ๆเป็นุคลตื่นได้สมรรถภาพตามกฎหมายมีเงินในแบงค์ถึงห้าล้านสิบล้านใช้เองไม่ได้ครับต้องฟ้องศาล ถามผูม้พิทักษ์สั์วันนี้คนพิการน้ำมาไกลแล้วเห็นได้ว่าวันนี้ถ้าเรามีที่ยืนน้องๆนักข่าวดูว่าวันนี้นักกีฬานคนพิการไทยไม่แพ้คนปกติทั่วไปใช่ไหมครับบนความสามารถของพวกเราเท่าที่มีอยู่เราทําชื่อเสียงได้เหมือนคน,คนทั่วไปวันนี้คนตาบอดกําลังจะได้ไปฟุตบอลโลกครับฟุตบอลโลกบอลเกตคนม,กนม่นจะกำลังจะได้ไปฮะติดหนึ่งในสี่ของโลกครับ ซึ่งก็มังจะไปแข่งขังงนุตบอลโลกหรือแม้แต่นักกีฬาเราหลายคนก,ก็สามารถสร้างชื่อเสียงในประเทศชาติได้เพราะฉะนั้นใน,ในความสามารถของคนพิการเนี่ยมันจะบูรณาการสังคมหรือหรือทำเพื่อคนทั้งมวลได้ต้องดูว่าความพิการนั้นๆมีความสามารถอะไรเหลืออยู่บนความพิการนั้นบ้างแล้วพัฒนาความสามารถนั้นๆให้เขาสามารถใช้ในสังคมได้นะครับเป็นน้องฝ้ายนี่คือความสามารถเรื่องเรื่อง ครับเรื่องแต่งหน้าน้องก็พยายามพัฒนาตัวเองก็เอาความถนัดของตัวเองมาเป็นอาชีพอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาของพิการแ,แต่แต่ละประเภทการศึกษาหรือแต่แต่และคนไม่เท่ากันครับจะบอกว่าใช้ระบบก,การศึกษาอย่างเดียว,วาอาจจะไม่ใช่อาจจะต้องบูรณาปฏิรูปหรือรูปแบบของการเข้าถึงแต่พวกเราเองก็มีความคาดหวังว่าคนคนความร่วมมือระหว่างองค์กรคนพิการที่เป็นผู้บริโภคแบบรัฐบาล ซึ่งมีกมรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยท่านาัิบดีเป็นผู้นำเนี่ยนะครับรหวังว่าในปีถัดไปล้วก็คงได้สื่อสารกับน้องๆว่าวันนี้เราต้องการอะไรแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องอาชีพอย่างที่ได้แล้วว่าวันนี้เราอยากเห็นคนพิการมีอาชีพแต่อาชีพพว่ต้องไพูดตามตามตามามากหรอกแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือการรวมกลุม่มคนพิการแล้วก็รวมกลุม่มทำให้เกิดแชล่งกลุ่มหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็สามสารถ ทำโซเชียลออนด์ไพรส์นะครับทำกำไรได้นะครับสร้างสร้างกองทุนตอพัฒน,นาตัวเองได้ในสังคมหรือไม่ต้องบอกว,ว่าวันนี้ก็จะพึ่งเงินกองทุนซึ่งทั้งภาคเอกชนต่างๆและภาครัฐให้ยนะครับเราต้องคิดว่าวันนี้ถ้าปฏิรูปแล้วไปจนถึงหน้าจุดหนึ่งกลุ่มคนพิการจะทําอะไรได้บ้างแลวก็สามารถทําอะไรเพื่อตอบสังคมได้บ้างเลนเมื่อหลายสิบปีก่อนหรือจักในสองห้าสองห้าสีู่ผมเริ่มทำกีฬา ก,กับนักกีฬาวิชาเด้ซิง11คนเราได้เหรียญทองจากที่นั่นมา5ทอง6เงิน8ทองแดงมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ันนีเรามีที่ยืนของวง8กีฬาเลยครับผมอันนี้ก็ฝากทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับงานทุกอย่างหรือง,งานการปฏิรูปคนกับสังคมต้องฝากตมวชนช่วยกระตุ้นแล้วก็บอกบอกกล่าวความสามารถของพวกผมไองานที่มันเป็นเชิงลบก,ก็ไม่ต้องออกเยอะก็ได้นะ ก็นไอ้นั่นไอ้นี่อ้เงี้ครับเพราะว่าไป็นเพื่อนบนเห็นกับแกตัวนีกหน่อยฝากน้องๆว่าทแล้วก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนจริงๆสาหรับผมเนี่ยการสร้างเกียรติักิไม่ได้อยากจัดงานให้คนพิการมาดูหรอกอยากเห็นว่าคนทั่วโลกไปสนใจงานคนพิการเหมือนงานแสดงวัตกรรมเอชเอชเอชเอสเปนดี้ที่โตเกียวคนทั่วโลกลงทุนเสียตังค่าตัวเพิ่อบินและโรงแรมไปดูงานเขา น er e ี่ครับแอย่างที่ได้แล้วปีนี้คณะที่พอดีเริ่มขยับงานมาเป็น2วันปีหน้าเราอาจจะได้จากวันที่สองสามแล้วก็สี่แล้วก็อาจจะเป็นงานไอ้นัก네จัดงานคนพิการเนี่ยอาจจะเป็นโซเชียลเอ็กโคหรืองานมีเอ็กเซสต์สวิตตี้หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาเติมเต็มอย่างนี้นี่เป็นเพื่อเรื่องฝากฝากช่วยประหยัดงบผ่านด้วยครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับอย่างคณะที่พอดีฝากเป็นงานที่จะจัดขึ้นครับที่ไหนอะไรเงี้ยวันที่เท่าไหร่ ก็อย่างสรุปแล้วนะคะคืองานวันคนพิการสากคนประจรําปี2565ของประเทศไทยนะคะคก็อยากจะเรียนเชิญพี่ๆน้องๆไม่เฉพาะคนพิการและครอบครัวนะคะอยากจะเรียนเชิญประชาชนทุกคนทั่วไปเลยนะคะให้มาร่วมง,งานนะคะในงานเนี่ยท่านก็จะได้เห็นสิ่งต่างๆที่คนพิการสามารถทําได้แล้วก็สิ่งต่างๆที่ท่านจะช่วยสนับสนุนให้คนพิการ ก้าวออกมายืนในสังคมได้อย่างเท่าเทียมงานของเรานะคะจะจัดขึ้นในวันที่1และวันที่สองแต่จริงเอาวันที่1น่นาจะเป็นเรื่องของสมัชชาคนการวันที่สองซึ่งเป็นงานที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปเปิดคือ,อวันศุกร์ที่2อน,นะคะเวลา10ิบนาฬิกาก็ยินเชิญทุกท่านนะคะไปร่วมง,งานของเราได้งานจะจัดขึ้นที่อ,อาคารบีชั้น 1A ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะคา่ะ แล้วพบกันนะคะทุกท่านคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ